สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามินะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็จะเป็นการแบ่งปันแนวคิดวิธีการบริหารเงินนะคะสำหรับนักลงทุนทั้งมือใหม่และมือเก่าค่ะการบริหารเงินนะคะหรือการจัดพอร์ตในการลงทุนของเราถือว่ามีความสำคัญมากเลยสำหรับนักลงทุนนะคะเพราะหากเราไม่บริหารจัดการทางการเงินค่ะมันก็ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็นำแนวการบริหารเงินนะคะวิธีการลงทุนจัดการบัญชีนะคะในแนวคิดของลงโฉนกนะคะมาแบ่งปันเป็นนะคะบันทึกเสียงค่ะเพื่อให้เพื่อนๆลองไปทบทวนและลองไปวางแผนดูนะคะจะเห็นว่ามันเป็นการลดความเสี่ยงของเราได้อย่างดีเลยเดี๋ยวเรามาร่วมรับฟังนะคะหลักการบริหารจัดการทางการเงินวิธีการจัดบัญชีพอร์ตของเราค่ะเพื่อนะคะสู่ความมั่งคั่งนะคะสำหรับการลงทุนนะคะดิฉันเองก็เป็นคนที่ชอบนะคะลงโฉนกนะคะในการติดตามเพราะดิฉันมาลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะก็ติดตามเรื่องความรู้เรื่องบิตคอยน์นะคะและรวมถึงวิธีการลงทุนและนะคะเทคนิคด้วยนะคะวันนี้ก็อยากจะนำแนวคิดของท่านมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะเรามาร่วมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
ลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันต้องมี วิธีการลงทุนซึ่งไม่เหมือนกัน นะโดยปกติก็จะแบ่งกันเป็น3บัญชีใหญ่ๆบัญชีแรกเนี่ยในกรณีที่เงินมันเหลือใช้จริงๆไม่รู้จะไปทำอะไร นะกินยังไงก็ไม่หมดอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็เอาไปเก็บเอาไว้นี่เขาเรียกว่าเป็น store of wealth เป็นที่เก็บของwealth ความมั่งคั่ง ที่เก็บ wealth ความมั่งคั่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็เป็น Bitcoin เมื่อถ้าเก็บเอาไว้ใน Bitcoin ก็แปลว่าไม่มีการขาย ถูกไหมเป็นที่เก็บเนี่ยไม่มีการขาย ราคาก็ไม่เคลื่อนไหวเลยเพราะว่า1 Bitcoin ก็มีค่าเท่ากับ1 Bitcoin เข้าใจไหม มันคือไม่เคลื่อนไหวเราไม่ไปเปรียบเทียบกับอะไรเลยทั้งสิ้น นี่เป็นบัญชีที่1บัญชีที่2คือบัญชีการลงทุน บัญชีการลงทุนเราก็ใช้ระบบของเราง่ายๆเนี่ยเขียวซื้อแดงขายทุกคนคุ้นกันดีแล้วใช่ไหม ลุงแจกฟรีได้ซ้ำระบบ ก็ได้กำไรตลอดเยอะแยะเลย ระบบที่3ก็เป็นระบบgambling account พวกการพนันเล่นสนุก พวกนี้จะ based on risk and reward ratio แล้วก็ position sizing สำคัญที่สุด จำนวน position ที่เปิดแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ขึ้นกับ risk เห็นไหมฮะมันมี3บัญชี3บัญชีเพราะฉะนั้นก็ถ้าถามมาว่าบัญชีลุงได้ทำอะไรก็ต้องถามด้วยบัญชีไหน เพราะไม่เหมือนกัน นะครับ นะครับ
อืมครับ
เรื่องสามบัญชีที่เคลียร์ไหมฮะทุกคนควรจะมีพอร์ตลงทุนเป็นสามบัญชีนะฮะทุกคนเลย ไม่ควรจะปนกัน ถ้าคุณเอาพอร์ตซึ่งเล่นแบบ พนันนะมาเป็นพอร์ตลงทุนใหญ่นะคุณก็เป็นนักพนันก็เจ๊งเท่านั้นแหละ ถ้าคุณลงทุนเป็นระบบเรียบร้อยหมดทุกอย่าง แต่ไม่มีพอร์ตพนันนะคุณก็คันมืออยากเล่นเหมือนคนอื่นเขา <laughs> ใช่ไหมมันก็ต้องแบ่งพอร์ตออกไปนะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแนวคิดของลุงโฉนกค่ะอาจารย์นะคะดิฉันก็จะสรุปอย่างนี้ค่ะ3ข้อหลักๆเลยนะคะที่ลุงโฉนกให้เป็นแนวนะคะการจัดพอร์ตการลงทุนไว้3ข้อค่ะ3บัญชีนั่นเองนะคะบัญชีแรกเป็นบัญชีเงินออมค่ะดิฉันก็นำกระบวนการที่ลุงโฉนกเนี่ยสอนนะคะที่ท่านมักจะไปออกช่อง YouTube หรือนะคะแหล่งข่าวต่างๆค่ะนะคะให้ประโยชน์ได้ดีบ้ามากเลยเพราะดิฉันเองก็นำหลักการของเขามาใช้นั่นคือการจัดพอร์ตการลงทุนพอร์ตหนึ่งก็คือทำเป็นพอร์ตสำหรับสะสมระยะยาวเขาเรียกว่าพอร์ตเก็บออมสร้างความมั่นคงให้กับเรานะคะส่วนพอร์ตที่2ค่ะเป็นพอร์ตการลงทุนซื้อขายค่ะนั่นหมายความว่าเราอาจจะมีกำหนดระยะเวลา1ปี3เดือน6เดือนแล้วแต่เราตรงนี้เป็นการลงทุนแบบระยะสั้นซื้อมาขายไปนะคะส่วนพอร์ตที่3ค่ะเป็นพอร์ต นะคะเป็นพอร์ตสำหรับความเสี่ยงค่ะเสี่ยงหรือเหมือนกับเราทิ้งเงินตรงนั้นไปเลยเล่นเพื่อสนุกเล่นแบบ การพนันอย่างเช่นเล่นแบบนะคะซิ่งนะคะสวิงอย่างเช่นนะคะเล่น short เล่น long นะคะหรือตลาด future นะคะ Forex แบบนี้ นี่คือทั้ง3วิธีที่ได้แนวคิดจากลุงโฉนกนะคะที่เป็นประโยชน์มากเลยสำหรับนักลงทุนมือใหม่นะคะนักลงทุนมือใหม่หรือมือเก่าแต่ไม่เคยทำเรื่องพอร์ตการลงทุนไม่เคยแบ่งพอร์ตลองนำหลักแนวคิดนี้เอาไปใช้ค่ะเพราะดิฉันก็ใช้อยู่และเห็นได้ชัดเลยดิฉันมีพอร์ตเก็บนะคะก็สามารถเก็บเงินกลายเป็นเงินฝากเป็นหลักแสนไปแล้วนะคะและพอร์ตซิ่งค่ะดิฉันก็เล่น Forex ค่ะเล่นเทรด Forex ทุกเดือนค่ะนะคะก็เงินได้และก็นะคะ พอร์ตซิ่งเนี่ยเราก็จะรู้ไงว่าเรารับความเสี่ยงได้ระดับไหนบางทีก็มีได้บางทีก็มีเสียเพราะเราจัดไว้แล้วว่าเรารับความเสี่ยงได้นะคะนี่ก็คือแนวความคิดดีๆจากผู้รู้นะคะผู้เชี่ยวชาญต่างๆค่ะก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆก็สามารถติดตามได้นะคะเพราะดิฉันจะนำแนวความคิดเด็ดๆค่ะเอามาแบ่งปันของเซียนนะคะหรือคนที่โด่งดังในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลรวมถึงเซียนในตลาดหุ้นต่างๆค่ะก็มาติดตามได้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขออภัยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันต้องมี วิธีการลงทุนซึ่งไม่เหมือนกัน นะโดยปกติก็จะแบ่งกันเป็น3บัญชีใหญ่ๆบัญชีแรกนี่ในกรณีที่เงินมันเหลือใช้จริงๆไม่รู้จะไปทำอะไร นะกินยังไงก็ไม่หมดอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็เอาไปเก็บเอาไว้ นี่เขาเรียกว่าเป็น store of wealth เป็นที่เก็บของwealth ความมั่งคั่ง ที่เก็บ wealth ความมั่งคั่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็เป็น Bitcoin เมื่อถ้าเก็บเอาไว้ใน Bitcoin ก็แปลว่าไม่มีการขาย ถูกไหมเป็นที่เก็บเนี่ยไม่มีการขาย ราคาก็ไม่เคลื่อนไหวเลยเพราะว่า1 Bitcoin ก็มีค่าเท่ากับ1 Bitcoin เข้าใจไหม มันคือไม่เคลื่อนไหวเราไม่ไปเปรียบเทียบกับอะไรเลยทั้งสิ้น นี่เป็นบัญชีที่หนึ่ง บัญชีที่สองคือบัญชีการลงทุน บัญชีการลงทุนเราก็ใช้ระบบของเราง่ายๆนะเขียวซื้อแดงขายทุกคนคุ้นกันดีแล้วใช่ไหม ลุงแจกฟรีด้วยซ้ำระบบ ก็ได้กำไรตลอดเยอะแยะเลย ระบบที่สามก็เป็นระบบ gambling account พวกการพนันเล่นสนุก พวกนี้จะ based on risk and reward ratio แล้วก็ position sizing สำคัญที่สุด จำนวน position ที่เปิดแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ขึ้นกับ risk เห็นไหมฮะมันมี3บัญชี3บัญชีเพราะฉะนั้นก็ถ้าถามมาว่าบัญชีลุงได้ทำอะไรก็ต้องถามด้วยบัญชีไหน เพราะไม่เหมือนกัน นะครับ
อืมครับ
เรื่องสามบัญชีที่เคลียร์ไหมฮะทุกคนควรจะมีพอร์ตลงทุนเป็น3บัญชีนะฮะทุกคนเลย ไม่ควรจะปนกัน ถ้าคุณเอาพอร์ตซึ่งเล่นแบบ พนันนะมาเป็นพอร์ต ลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันต้องมี วิธีการลงทุนซึ่งไม่เหมือนกัน นะโดยปกติก็จะแบ่งกันเป็น3บัญชีใหญ่ๆบัญชีแรกนี่ในกรณีที่เงินมันเหลือใช้จริงๆไม่รู้จะไปทำอะไร นะกินยังไงก็ไม่หมดอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็เอาไปเก็บเอาไว้นี่เขาเรียกว่าเป็น store of wealth เป็นที่เก็บของ wealth ความมั่งคั่ง ที่เก็บ wealth ความมั่งคั่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็เป็น Bitcoin เมื่อถ้าเก็บเอาไว้ใน Bitcoin ก็แปลว่าไม่มีการขาย ถูกไหมเป็นที่เก็บเนี่ยไม่มีการขาย ราคาก็ไม่เคลื่อนไหวเลยเพราะว่า1 Bitcoin ก็มีค่าเท่ากับ1 Bitcoin เข้าใจไหม มันคือไม่เคลื่อนไหวเราไม่ไปเปรียบเทียบกับอะไรเลยทั้งสิ้น นี่เป็นบัญชีที่หนึ่ง บัญชีที่สองคือบัญชีการลงทุน บัญชีการลงทุนเราก็ใช้ระบบของเราง่ายๆนะเขียวซื้อแดงขายทุกคนคุ้นกันดีแล้วใช่ไหม ลุงแจกฟรีด้วยซ้ำระบบ ก็ได้กำไรตลอดเยอะแยะเลย ระบบที่ 3 ก็เป็นระบบ gambling account พวกการพนันเล่นสนุก พวกนี้จะ based on risk and reward ratio แล้วก็ position sizing สำคัญที่สุดจำนวน position ที่เปิดแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยขึ้นกับ risk เห็นไหมฮะมันมี 3 บัญชี 3 บัญชี เพราะฉะนั้นก็ถ้าถามมาว่าบัญชีลุงนี่ทำอะไรก็ต้องถามด้วยบัญชีไหน เพราะไม่เหมือนกันนะครับนะครับ
อืมครับ
เรื่องสามบัญชีที่เคลียร์ไหมฮะทุกคนควรจะมีพอร์ตลงทุนเป็นสามบัญชีนะฮะทุกคนเลย ไม่ควรจะปนกัน ถ้าคุณเอาพอร์ตซึ่งเล่นแบบพนันนะมาเป็นพอร์ตลงทุนใหญ่นะคุณก็เป็นนักพนันก็เจ๊งเท่านั้นแหละถ้าคุณลงทุนเป็นระบบเรียบร้อยหมดทุกอย่าง แต่ไม่มีพอร์ตพนันนะคุณก็คันมืออยากเล่นเหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมมันก็ต้องแบ่งพอร์ตออกไปนะ